เอาละครับผม จะมาแล้วครับ ที่ผมบอกว่าอะไรจะมาเนี่ย Garten of Banban ภาคแปดกำลังจะมาแล้วครับทุกคนนะ ภาคแปดอีกหกนาทีเองก็จะมาแล้ว Official trailer โคตรตื่นเต้นเลย มันจะมาตอนสามทุ่ม ใช่ไหม มันมาประมาณประมาณสามทุ่มนี่แหละตื่นเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปโหลดใช่ไหมต้องไปต้องต้องผมต้องเสียตังค์อีกครั้งหนึ่งแหละ มันมันต้องเสียตังค์อะหวังว่าภาคแปดอาจจะไม่เสียตังค์ก็ได้หรือต้องเสียไม่แน่ใจนะครับ นะ โอเค let's go let's go ไปเลยโคตรตื่นเต้นอะตอนเนี้ยใจผมเต้นตุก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 เลยตอนเนี้ยเออ ห้าทีครับ ห้าทีห้าทีห้าที มันอาจจะไม่ตรงกับเวลาของไทยนะครับนะ สิบแปดกรกฎาคมก็คือวันนี้นี่ครับ Official trailer เดี๋ยวเรามา reaction พร้อมกันนะครับนะ แต่มันจะมาแล้วอ่ะผมผมตื่นเต้นจริงๆนะเนี่ยไอ้พูดจริงๆนะเนี่ย อีกห้าทีนะครับอีกห้าที มันมันมันซูมหน้าจอไม่ได้หรอ เออ มันเออใช่ซูมหน้าจอไม่ได้นะครับ เขาก็ลงโพสต์อยู่นะอืมนะอืม ผมที่ผมแบบ ไม่รู้ว่าจะควรทำอะไรดีงั้นไปดูไลฟ์ของเขาแล้วกันครับ ไปดูไลฟ์ของเขาก่อนนะครับ เหมือน อืมอีกสี่ทีอีกสี่ทีเท่านั้น อีกสี่ทีครับทุกคนอีกสี่นาที สี่นาทีเท่านั้น อีกแค่สี่นาทีเราจะได้ประตูพร้อมกันกันแล้วครับ นะไม่รู้ Official Trailer จะกี่นาทีกันนะ อาจจะสองนาทีก็ได้ ภาคแปดเขาทำนานจังเออภาคแปดโคตรทำนานเลย โอเค โอเคเสียทีเสียที แล้วก็พอ พอแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน <coughs> มันสามวันติดเลยคือวันเนี้ย ออฟฟิศคือออฟฟิศเนี้ยคือวันเนี้ยการที่ไปเป็นภาคแปดมาอ่ะผมก็ต้องมาโหลดเล่น พรุ่งเนี้ย พรุ่งเนี้ยเกมก่อการเล่นก็จะอัปเดตแล้วก็แล้วก็พรุ่งเนี้ยเหมือนเดิมอ่ะ มันมันก็จะมันก็จะแบบซีโรเอก็จะมาผมผมทำคลิปอะไรอย่างเลยผมต้อง reaction หนึ่ง แล้วก็ไม่ชี reaction สองแล้วก็เล่นเกมอีกหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ผมต้องน่าจะยุ่งอ่ะ น่าจะทำคลิปตอนเย็นนะเพราะผมต้องไปเรียนพิเศษกองนะครับ สามนาทีสามนาทีแล้วทุกคนอีกสามนาทีอีกสามนาที อีกสามนาทีเอง <coughs> สามนาทีครับทุกคนนะสามนาที สามนาที อีกสามนาทีนะครับ My birthday is tomorrow เหรอพรุ่งนี้วันเกิดเขาเหรอ เออ นะพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันเกิดของเขานะครับ โอ้ผมเปิดผมเกิดยี่สิบเก้ามีนาโอ้โหเสียดาย อีกสองนาทีแล้วอีกสองนาทีทุกคนอีกสองนาที เสียงผมอาจจะไม่ชัดนะผมไปซ้อมเชียร์มาก็เลยเสียงแหบนะครับ นะ สองนาทีสุดท้าย เขาดาวไหมจะมีเขาดาวไหมมีเขาดาวหนึ่งนาทีไหม มีหรือไม่มี มีหรือไม่มี จะบอกว่าไม่มีนะ โอเค โอเค สองนาทีสองนาทีสองนาที หนึ่งนาทีแล้วที่เถอะขอร้องผมขอร้องหนึ่งนาทีเถอะ หนึ่งนาทีหนึ่งนาที สองครับอ่ะคอมเมนต์บ้างดีกว่า สองสองสองเท่านั้น เดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวเตรียม หกสิบวิหนึ่ง หนึ่ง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  หกสิบวิหกสิบ หกสิบ ผมรู้ผมรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ผมรู้ว่าดิโฟนิกวันเดอร์เขาคิดอะไรอยู่ผมรู้ครับ ผมรู้ผมรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ หกสิบ หกสิบหกสิบ สองทุ่มห้าสิบแปดแล้วนะ สองทุ่มห้าสิบแปดแล้ว ถ้าเกิดหกสิบวิครบมันก็ Official Trailer น่าจะมาแล้วนะครับ จะมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้ว ถ้าห้าสิบเก้าปุ๊บก็เท่ากับก็เท่ากับการที่เอาเป็นแบนสินะ ก็น่าจะเหลือหนึ่งนาทีไว้เขาดาวนะเออ ก็คือแบบอันนี้ก็รอไปก่อนแล้วก็หนึ่งนาทีสุดท้ายคือเตรียมตัวเขาดาวกันนะครับ นะ รอบจะเปิดตัวเร็วๆนี้ทุกคน สะใจ มันจะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วนะครับ นะ อีกแค่นิดเดียว แค่นิดเดียว yes มันอีกแค่นิดเดียวทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มมันเริ่มมีปุ่มสีแดงแล้วว่ะมันเริ่มมีปุ่มสีแดงแล้วว่ะ มันเริ่มมีปุ่มให้กดแล้ว แต่ผมออกตรงนี้เข้ามาใหม่ อ่ะเร็วนี้ สามทุ่มอีกหนึ่งนาทีทุกคนครับ ความฝันที่เรารอมานานมันจะมาแล้วครับการที่เราไปเป็น ภาคแปด มันจะมันจะออกมาใน App Store แล้วผมก็จะต้องมาซื้อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถูกไหมผมรู้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทชัวร์ตามภาคเจ็ดเลยภาคเจ็ดก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ก็สองร้อยกว่าผมจำไม่ได้ นะครับ จะเปิดตัวเร็วนี้ก็มาเร็ว <coughs> ดูเป็นหน้าตาเป็นแบนดีเฮ้ย เฮ้ยสติงเกอร์ฟินหน้าตาเปลี่ยนไปนะเนี่ย มึงสังเกตมันสามทุ่มแล้วเนี่ยยี่สิบเอ็ดแล้วนะ แต่เนี่ยผมว่าแล้วว่าเขามันต้องเป็นแบบนี้ผมว่าแล้ว อืม เย้ จะมาแล้วจะมาแล้ว สามทุ่มมันมันมันสามทุ่มจริงไหมเนี่ย
เข้มกันเลยไหมพี่
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน
เนสกาแฟกระป๋องแบล็คไอซ์เข้ม
ทุกคน มาแล้วครับ
ใส่อาราบิก้าและโรบัสต้า
มาแล้วครับ มาแล้วครับ อืมผมว่าแล้วผมว่าแล้ว มันจะกลายเป็นสองสามทุ่มหนึ่งนาที เดี๋ยวเรามาเตรียมเขาดาวกันนะครับ มา เปิดเสียงเนี่ย เปิดเสียงนะครับอันนี้เปิดเสียงเลยนะ เพลงชิวๆเพลงชิวๆไป เพลงชิวๆ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมผมอาจจะเปิดเสียงเฉพาะตอนนี้นะเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวผม reaction trailer เต็มตอนตอนที่มันถ่ายไลฟ์สดนะครับแล้วกันเอ๊ะหรือเอาคลิปเดียวดีเอาคลิปเดียวไปเลย จะมาแล้วครับ สอง หนึ่ง ศูนย์ มา เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร เหมือนเหมือนเราอยู่ในสติงเกอร์ฟินเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ซื้อเจียนซื้อเจียน
I'm glad to see you're okay.
อันนี้เป็นแบรนด์ร่างเจ็บ เฮ้ยเด็บแนบ
At least I know what happened to me wasn't in vain.
นี่ไงไอ้รูปภาพ รูปภาพอันนั้นน่ะรูปภาพอัน
The surgeon told me all sorts of crazy things that happened while I was gone.
นั้นน่ะ official trailer อุ้ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะ อันนี้ตัวอะไร อุ้ยลืมตา
Man, do I want today to be over already.
ได้ด้วยอยู่ในภาค spoil อันนี้คือ อ๋อ
Sounds like something straight out of a dream.
ว่าอะไร เน็ตแบ
Attention, all beautiful citizens of my facility.
ไม่สิ จอร์จ นี่คือ
A dangerous human
ตัวมันชื่ออะไรเนี่ย
has recently escaped containment.
โอ้มันจะเป็นโอ้ my god โอ้ my god
The new reclamation team has been dispatched.
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
Now justice will be served.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำเองเลย อุ้ย ทำเองเลย นั่นครับ นั่นครับ
Now justice will be served.
โอ้ เชียนเป็นเชียน อ๋อนี่ไง ยัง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  แต่เราดูยังไม่ตายเหรอ ไม่ใช่มันตายไปแล้วเหรอ ฮะ ไม่ใช่มันตายไปแล้วเหรอ หึ ไหนต่อยังไงต่ออ่ะยังไงต่อ อุ้ย
Someone hit you over the head recently?
อ้าว คืออะไร วันนี้คืออะไร คือสตรีมก็ซื้อ มันกลายเป็นไทนี่เหรอ ตัวเล็กน่ารัก
Mommy, you finally found us!
อะไรอะ Garten of Banban พ่อ พักอะไรพักอะไรอะไร อืม เอาเอา เอาแล้ว official trailer แล้วเราคือยังไง มายัง ฮึ ในตัวเกมเต็มอ่ะ Official trailer Official trailer อ้าวเฮ้ย ผมนึกว่าตัวเกมเต็มจะออกมานะเนี่ย ผมคิดว่าตัวเกมเต็มจะออกมา แล้วไงต่อ เอืม เดี๋ยวว่าเดี๋ยวบอกว่าจบแล้วนะ แล้วคือตัวเกมเต็มมันออกมาตอนไหนอะฮะ อืมอ่ะจบแล้ว ก็นะ Official Trailer อันนี้อาจจะเป็น อืม ภาคสุดท้ายก็แล้วนะครับ อาจจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะ อันสุดท้ายจริงๆแล้ว แล้วเดี๋ยว ก็ไปเล่นเกมเต็มนะครับตรง ร้อยเก้าเก้าบาทเชื่อผมเถอะนะ นะครับ อ่ะอ่ะอ่ะนี่นี่นี่ รอ Garten of Banban ภาคแปดขอดูหน่อยขอดูหน่อย เอาทำไมค้างอ่ะ นี่ไงมาแล้ว มาแล้ว กำลังรถกำลังรถ ภาคแปด Garten ไม่รู้ว่ามันมาอย่างนะ Garten of Banban ไม่รู้ว่าคือเขาน่าจะไม่ได้บอกวันกำหนด โอเค น่าจะเขาน่าจะบอก น่าจะ คือถ้าเกิดมันเป็นแบบเนี้ย ถ้าเกิดมันเป็น official trailer แบบเนี้ย แล้วไม่บอก เราไม่บอกว่าว่ามันจะวางวางวันไหนแปลว่ามันต้องมี official trailer อีกนะครับ ไม่ไม่รู้ว่าเขาน่าจะเซอร์ไพรส์เราหรือยังไง แต่สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม โอ้เดี๋ยวผมต้องไปนอนแล้ว นะสามทุ่มกว่าเนี่ยนะครับ สวัสดีครับ